เคยสงสัยกันไหมว่าหมู่บ้านใน Minecraft มันเหมือนโลกจริงแปลกๆ มีตลาด มีเศรษฐกิจ มีระบบแรงงาน มีคนทำงาน แต่ก็ยังมีไอ้ตัวหนึ่งที่ยืนพึมๆพำๆแล้วไม่ทำอะไรเลย ใช่ครับ นิดวิทตัวทองของหมู่บ้านเรา จริงๆ แล้ว villager ทุกตัวมีหน้าที่ของมัน และบางอาชีพนี่โคตรสำคัญ แบบที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำ วันนี้เราจะพาไปดูทั้งหมดว่าใครทำอะไรทำไมบางอาชีพถึงโหดมาก และความลับหลายอย่างที่โมแจงแอบซ่อนไว้ในระบบ Villager Villager ทำงานยังไง ก่อนจะเข้าอาชีพต้องรู้ระบบก่อน Villager ไม่ได้ทำงานสุ่มๆนะ เขาจะเลือกอาชีพจาก Job Site Block เช่น ตู้ Mysterian Lectern Librarian โต๊ะฟุ้งๆ ควันเขียวๆ Brewing Stand Cleric โต๊ะตีเหล็ก Smithing Table Tool Smith Weapon Smith Armor หมู่บ้านใน Minecraft มีชีวิตมากกว่าที่เราเห็นจริง ๆ อาชีพทั้งหมดของ Villager Farmer พ่อบ้านใจกล้าแห่งหมู่บ้าน ถ้าไม่มี Farmer นะ หมู่บ้านอดตายทั้งเมือง เพราะเขาเป็นคนปลูกทุกอย่าง ข้าว แครอทมันฝรั่ง Farmer ยังเป็นอาชีพที่ผู้เล่นชอบเอามาทำฟาร์ม Emerald อาชีพที่ 2 Librarian เจ้าพ่อหนังสือและเจ้าของตำราเทพ คนนี้คือแหล่ง Mending Unbreaking Efficiency คือทุกอย่างที่เราต้องการ พูดง่ายๆ คือเป็นตัวโกงของระบบค้าขาย เพราะถ้าออกหนังสือดีเรารวย ถ้าออกหนังสือไม่ดีเรา reset ลึกๆ Librarian คือ Villager ที่มีอิทธิพลที่สุดในเกม อาชีพที่ 3 Cleric ผู้รู้ความลับของ Nether หลายคนไม่รู้ว่า Cleric มีของอย่าง Ender Pearl และ Glowstone ซึ่งมันโยงมาถึง Nether แบบจงใจมาก เหมือนโมแจงแอบบอกว่าชาวบ้านรู้จักมิติอื่นนะ แค่ไม่พูด Brewing Stand ของ Cleric ยังเป็นของที่มาจาก Nether ด้วย นี่ไม่บังเอิญแน่ๆ